พี่อย่าโอยพร้อมผมดิ
อ๋อย
คอมไหนคอนโทรลวอร์ดอะ
ไม่มีอ่ะ
อ้าวทำไมเล่นอย่างเงี้ย แย่มากแย่มาก
ไม่เล่นละ
ขอโทษครับบิ๊กผิดไปแล้วคอม
มีแฟดเป็นตัวประกันอะ
อดทนไว้นะคอม
ไอ้แค่มันคืออะไรไอ้สัญลักษณ์บนหัวกูคือคืออะไรวะเมื่อกี้
พิษพิษพี่พิษของไอ้ไอ้เนี่ยพิษของทวิต
มันเป็นยาบ้าเหรอ
ใช่พี่มันคือยาโลกพี่ให้พี่แบบว่าชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือ
เออ <laughs>
ไอตัวไอตัวนี้ก็บ้าจี้เหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คน
เปล่าคิดหรือเปล่าพี่
อีตา
ขายยา
กูรู้ กูรู้แล้วว่าทำไม
เฮ้ยทำไมกูตายทำไมกูตาย
กูรู้ว่าทำไมพวกคนเล่นลีกแม่งชอบอยู่กันดึกดื่นได้อะ แม่งติดยา
เออ
เฮ้ยชุบกู
ไอ้เหี้ยเป็นบ้า
ชุบ
มัน
กันไปหมด
กู
มันชุบได้มันชุบไม่
แล้ว
ชุบกู
ได้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงก็ฟื้นคอมเดี๋ยวแป๊บนึงก็ฟื้น
โอเคโอเคป่าเราแม่งทำอะไรอยู่วะ
โอ้ยบิ๊กขอโทษ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
อ้าวให้อภัยเฉยเฮ้ยวันนี้คอมง่ายดีจัง
ให้อภัย
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าพี่ง่ายอ่ะพี่ยอมอ่ะ
เฮ้ย ว่ากูง่ายเหรอ
เย้ย
เฮ้ย
เออ
ฮ่า
ใครเดือดใครเดือดอย่าง
มันก็ด่าไอ้เหี้ยอยู่
ไม่
วะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครแย่งหมูห้าห้าฉันได้
รักเกม
เอ้ยพี่ถ้าเกิดแบบว่าเราเรามี standee อ่ะแล้วเราแบบเราเผลอทำแยมหกใส่ standee อ่ะมันมันมันขัดยากป่าวะพี่แต่ถ้าเกิดแบบว่าเราเราเผลอทำแยมหกเข้าไปอ่ะแบบมันมันมันจะขัดยากวะ
ก็ พวกน้ำยงน้ำยาปะไม่ก็สเปรย์แอลกอฮอล์อะ
สามเรื่องเดี๋ยวกูเอาใส่โหลแป๊บนึงคืนนี้
อ๋อ
แล้วถ้าเฮ้ย
คือพี่พี่
คือที่คือที่ถามคือวางแผนไว้นานแล้วใช่ไหมว่าจะ
พี่พี่ ไอ้พี่พี่
ฉันอยากเจอต้าอีกครั้งกันเลย ฉันจะกอดนายด้วยฉันจะกอดนายอย่างอบอุ่น
ทำไม What the hell
ตีพี่ออมตีเลยเลย
ได้นะได้นะ
ให้ลาดรถถังโดยไม่ต้องลาดนะโอ้ยโดนเฉย
ได้เทรนนะได้เทรนนะ
ลาลาลาพี่ลาเลยลาเลย
โอเครับทราบ
ผมผมไม่
โนบิเตตา
กูตบมึงกับรถถังนี่แหละไอ้
โซ
ตายละตายละสวยครับทุก
สัส
ไอเนี่ยสามคิวถ้า
คน
โอ้ย
พี่บิ๊กยังไม่เกิดนะพี่ผมไม่รู้จะพูดอะไรพี่
ทำไมฉันต้องเป็นคนง้อตลอดเลยว่าไม่เข้าใจ
งอใหม่
เศร้า
ตัวโดนตัวโดนของสังคม
จริงพี่อะแม่ง โดนหมดตี้
พวก พวกเกหัดง้อฉันบ้างก็ได้
พี่ไม่เหมือน พี่เหมือนโจ๊กเกอร์พี่นั่นแหละพี่
โอ้แม่งจะเป็นโจ๊กเกอร์อยู่แล้วเนี่ย
ยาฮู
เฮ้ยเฮ้ยหลีสิน
เข้า
ยาฮู ยาฮู ยาฮู
ส่วนมากพี่
ตายละ
ยอด
ผมครับ พี่พี่เล่นเข้าผมมากไปแถบอีก
เอ้ย
เฮ้ย
พูดงี้เมียหลวงเสียใจนะเนี่ยสามสามหนึ่ง
เว้ย
ปวดหัวเว้ยปวดหัวเว้ย
ศูนย์
สตัน
พี่ เอาหัวเว่ยไม่ได้ก็เอาแครี่แม่งอะ
เฮ้ย
หัวเว่ยมาเฮ้ยมันแฟดไปแล้ว
โอ้ยมา
ฮะ
เหลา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 
พี่พูดเหมือนศิลปินเลยอะเราเราเรา
เหลาเหลา
ผมผมผมพูดเองพี่อะไรผมพลาดผมพลาด
ยืนได้ ยืนได้ไม่เป็นไร
ผมพลาด
เห็นไหมไอ้ควาย
ครับ
เทเว เทเวลา โดนกูตบอ่า
เล่นล่างมันอร่อยจังวะไอ้เฮีย
อ่า
โอ้ยตกเป็นคอม
โดนน้ำรักกู
ทำไมพี่ไม่ทำ พี่ไม่ทำคลิปเล่นแอลวะพี่
โดนน้ำรักกูทุกคน
พี่ทำ <laughs>
โอ้ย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  เชี่ย
น่ากลัวเนาะ
สุดๆเลยวะพี่
เฮ้ย
ข้างล่างมันอะไร
มึงเป็นข้าว
ฉันว่าคอมนะ ฉันวันนี้คอมน่ากลัวทุกวันเลย เออ
อ้าวเขานึกว่าจะเปิด
ไม่ตาย บ้ากระ
What the fuck ไอ้เฮียนี่มี
นี่โดนน้ำมาเหนือกู
hard skill
พี่คอมพี่คอมมากลางมากลาง
Myself for
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยทุกคน
ลา
มึงเชื่อมึงจะรอดเหรอ มึงเชื่อมึงจะรอดเหรอ
อืม เออจริงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ
โอ้แม่งแฟดตาม
มึงจะรอดเหรอ
คิดว่ามึงจะรอดเหรอ
มึงจะรอดเหรอ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
จิ้มจิ้มมันจิ้มมัน
เซโจน
โอ้ย
<laughs> ลาด
พี่บิ๊ก
เฮ้ย
เลย
ทำอะไรอ่ะพี่บิ๊กทำอะไรพี่บิ๊กทำอะไร
ไอ้กูเดินไปทางไหนแม่งก็มีแต่ป้อมไอ้สัตว์เครื่องบินจะลงไปในสาม
รถแท็บพี่พี่
สอง หนึ่ง
เออ
แล้วเขาป้อมเขาอะพี่
ไอ้พวกเหี้ย กูจะตาย เฮ้ย
พีดพีดพีด
เอาเอาตาย
โอ้
ตาย
คู่เฉยเอา
ตายหมดเลย
แม่ง
อันนี้โทษ
เอา
ตายหมดเลย
เอ้ย
อันนี้โทษพี่คอม
เอา
โอเคกูกลับมาแล้ว
อันนี้โทษพี่คอมไอ้
หน่าย
แม่งโดดโดดเข้าป้อม
อืม เชื่อมั่นในการรอคอย
รอคอย
เลือด
รอนานๆมันอาจจะทำให้นะหัวใจ
ฉันยังรอเธออยู่
Try to try เอาดิปโน
โอ้ ฟัก
ชีวิตนี้กูทำอะไรดี
ไป
บิ๊กไม่รู้แต่ว่าเลนล่างแย่ละ
ละหมาดพี่ เราก็ไปดิไปดิไปดิพี่ไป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 
ลีอยู่นี่ ไอ้เหี้ย
โก้ let's go let's go
ลีอยู่นี่
ไอ้เฮียแม่งแคมป์เหมือนกันนี่ว่าแคมป์ในแคมป์อีกทีหนึ่ง
มันป้อมเราพี่
พี่บิ๊กเอาให้ได้
มันเรา
โอ้ยเอาไม่ได้ฉันเอาได้ตัวเดียว
มันเราป้อมเรา มันเราป้อมเราเราต้องเหลาชีวิตมันพี่
เหลาชีวิตมัน
แลกชีวิต
เหลาเลยเหลาเลยเงี้ยเหลาเลย
เราชีวิต
อื
เหลา
ม
เรามีไรอยู่ด
ดุม ดุม
ู
เรามีไหลอยู่ดู
ดุม
เรามี
ไอ้พี่เราจะไปใส่ใส่แม่ง ใส่โยมาใหม่โซแฟเฮ้ยมันเก่าอ่ะมันเก่าอ่ะ
ยาฮู
ฮ่าดาบา
โอ้
ดุม
เซีย
ดุม ดุมดุมโอ้ย
โอ้ยตาย
อ่า
ไปละบ๊ายบาย
แปลก
ก๊อฟโดนแดก
พี่ผม
ฉันโดนอะไรเข้าไปไม่รู้เมื่อกี้แรงมาก
ก๊อฟโดนแดก
พี่เราไม่ต้องทำพี่
งำ
งำ
ก๊อฟโดนแดกนั่นแหละ กูหลังกูหลังกูหลังกู
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
เราไม่เต็ม
ไปเลยคอม
เราไม่เต็ม
เฮ้ยสวยพี่
สุดยอดที่สุดในโลก
เราไม่เต็ม
เชฟพี่เข้าสวยจัดแต่ผมไม่มี E แต่ผมไม่มี E สายที่มันต้องกด E
อีสา อีสา
เออฉันเพิ่งกลับมาเองอ่ะ
พี่อีสามัน
อุ้ยขอบคุณที่ลาก
เราไม่
กับอีพี่
ผมไป
เต็ม
โอ้ยเชียกูโดนตัน
นี่นี่
เราไม่ตีม
ดีเซน
ไอ้เคียมาเตะกู มันจะแดกกูช่วยกูด้วย
ไม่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 
เราไม่เต็ม
What the fuck เคียอะไรเนี่ย
พี่บิ๊ก
ทำอะไร
เคียอะไรเนี่ย
ฉันเอง
ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
ดึงไม่ได้มันมีตัวเดียว
โอ้ยมันแรงมึงทำได้แรงแค่นี้เหรอ โอเคมันรอด
อย่าไปยืนจุ่มมันอย่าไปยืนจุ่ม
แกรอดไป
ใครทำอะไรกูเดา
ลี
มันต้อง
เฮ้ย
ซินอยู่นี่
อยู่ตรงนี้
คอม
ลีซินอยู่นี่
เอ้ยเวิร์กทูเดา
<coughs> เวิร์กทูเดา
คุณเดาถูกต้อง
กูกูโดนกูโดนบ่อบ่อพิษกูตายเลยเพื่อนแม่งออกแรงชิบหาย บ่อพิษที่เนี่ย
มันตีกูไม่ทันมันตีกูไม่ทัน
โคตรแรง
ช่วยคอมที
มันต้องตีกูไม่ทัน
ช่วยคอมที
ไอสัตว์พี่กูยิงไม่ตาย
โดนเลส
อ้า
ไม
ไม
่
ไปหน่อยกูคิดว่ากูจะเก็บสามซะหน่อยโอ้แย่จังเลย
่
มันทำคอมของฉัน
ยืนกันให้เราไม่ได้ข้างหลังนึกว่าได้แย่จัง
โอ้ยคอมไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้
รีซินก่อนเลย
อืมไอ้เชี่ย
เอ้ยเชียร์ช่วยด้วยคอม โอ้ยบิ๊กโดนดูด
ใครช่วยใครเนี่ย
ดูดอะไรพี่
มันดูดกู
หยุด
ดูดจู
เอ้ย
ช่วยด้วยเออ
กูโดนดึง
ทำไมบวกกันบ่อยจังหาตังค์ไม่ทันโว้ยไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
ตาย
บวกกันไม่หยุดเลย บวกกันไม่หยุดเลย
ตายแล้วเนี่ย เอดีทำหน้าที่หน่อยเด้
เก็บอยู่เก็บอยู่
มีใครอยู่ตรงไหนอีก
โอ้ย
มันอยู่นั่น
นี่นี่นี่
ติดติด ติดได้แย่กูคิดว่าจะทะลุสิอีก
เทมไหม
คนโดดแทบตายตายสาม คนสามไม่งตายเยอะกว่า
ไอคอมมันมีเกิดอ่ะดิ
งง
เออเปิดมังกรไปขนาดนี้แล้วมาเดี๋ยวกูโซนให้
ใครตอนกันวะ
ไอคอม
มาดิ
ช่วยคอมหน่อย
มาดิ
ช่วยคอมไอคอมมันได้จริงด้วย
เอามากูเข้าเลยมามากูเข้าเลย
เอาลิซินลิซิน
กูเข้าแล้วกูหนีด้วยมาดิ
มึงเป็นใครกูเนี่ยแหละเป็นใคร
กูเป็นนักศึกษา
กูเข้ามาแล้ว
นักล่าปริญญา ใฝ่ฝันขึ้น
ชิบหายชิบหาย
ไม่ถึง
ไปเป็นใหญ่
เฮียมึงจะไปไหน
กูทรมานมากเลยอะ
โอ้ย
นั่นแมงปลาไพ่ไม่เคยจะถึง
โอ้โนโน
พี่ดูความเร็วเคลื่อนที่ผมดิไอ้เชี่ย
เฮ้ยอย่างเร็วเลยเฮีย เร็วอย่างเฮียเลย
เอ้ยมันมันมีพลังมังกรด้วยไงแล้วแบบ
อ๋อเฮ้ยคอม
แม่งโคตร
ดัชนี
มาแล้ว
เร็ว
วูเชฟ
<laughs> น่ากลัวชิบหาย
ให้มันเข้าพี่
เฮ้ยพี่ผมเอาด้วยผมเอาด้วยว้า
เกือบตาย
ไม่มีใครหยุดกูได้
เอาเข้าเข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อเข้า
กูเนี่ย
ไม่ไม่มีใครหยุดกูได้
ต่อไม่หยุดไม่ยัง
ช่วยด้วยกูตายแล้ว
โดนตันโดนตัน
เฮ้ยโดน โดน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 
ไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดยัง
เฮ้ยขอหน่อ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 ยเออเออ เอออย่านะ
ไปปู
เชี่ยเอ้ยกูจะไดเมเซียได้อยู่แล้ว อุ้ยเข้ามาแบบนี้ก็
ยา
ไอสัตว์ควยดามาเซีย
น่ากลัวทุกคนทุกคนน่ากลัวจังวะ
ควยอะไรนี่แน่ ไม่ใช่ละอันนี้ก็ไม่ใช่
น่า
พี่แทงป้อมให้หน่อยพี่แทงป้อมให้หน่อยแทงป้อมให้หน่อย
น่ากลัวจังวะ
ไปก่อน
แทงป้อมให้หน่อย
ไปก่อนเลย
กูแทงเองก็ได้ไอ้เหี้ย
ไปก่อนไปก่อน
วุ่นวายจัดเลยเฮ้ยเอ้ย
เออเออ ที่นี่มันสมรภูมิแหละพวกนายต้องเข้าใจ
เครื่องบินกำลังจะออกไปในเวลาห้า
อุ้ยเร็ว
สี่ สาม
กูโดนดึง
พี่ผมตกผมตกรถพี่พี่ผมตกรถผมตกรถ
สอง หนึ่ง
ผมตกรถ
โอ้ยเฮียแม่ง ตามไม่ทัน
What the hell
ขอบคุณครับ โอ้ย
จะนับถอยหลังไปในเวลาห้า สี่ สาม สองหนึ่งมึงโดนกู
ดามาเซีย
เดมาเซีย
ดามาเซีย
Fuck you กูโดนออกแล้ว
ยา
โดนป้อม พี่โดนป้อม
โอ้ยโดนป้อมจริงด้วย เราฆ่ามันทุกตัวเลย
ในตู้อ่ะ
เฮ้ยยอมแพ้เลย
ยอมละ
อ้าว
สวย
มีใครพิมพ์ easy ยังไม่มีนะไอ้เหี้ยจริงด้วยสัตว์
ไม่มีไม่มีใครพิมพ์ใครพิมพ์ไม่มีหรอก